บุหรี่ <laughs> และแล้ว
เอาคนเดียว
แล้วแล้ว
เอาคนเดียวแล้วครับ
และแล้ว
เดียว
แล้ว
พระเอกต้องพระเอกต้องให้หนักหน่อย
ได้ต้องโอ้สเก็ตข้าวแล้ว โดนแล้วแก
อ๋อ
เอา ใช้กระจกด้วยดิ
นั่นนั่นดูกระจกเช็คกระจกกระจก
ใช้กระจกด้วย กระจกสองหน้าดูไหลไหลนุยไหลไหลหลัง
เห็นแล้วเนี่ย
รอ
เข้าช่องเจ็ดแล้วเนี่ย
ออกไปข้าวแล้วเนี่ย
บอกช่วยกันเหลือเกิน
เฮ้ยมึงจะลุมกูดิ ฟ้า
ขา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 
รีบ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 
บนนะบนนั่นนะ
เอาอีกแล้ว ต้องให้ลึกเนียนข้างใน
ต้องให้เนียนเป็นปูแล้วต้องให้เนียน
เรานั่นแล้วต้องขึ้นไปอีกโอ้
เนี่ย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 
อะไร
เฮ้ยผ้าออกกันดิแล้วก็เขียนที่หลัง เฮ้ยมันแห้งเลย
ต้องให้เนียนไม่ได้ต้องเยอะให้เขาเนี่ยจักรแล้เนี่ยโอ้โหเนี่ยอย่างเงี้ย ไม่เล่า
เนี่ยพุงนี่ออกเลยตัดแรงกันเนี่ย
ยังขาวอยู่เลย
ยังยังขาวอยู่ไม่เล่า
เดี๋ยวโดนแขนนะ
เชื่อว่าวันนี้นะคะท่านจะได้เห็นและตื่นเต้นนะคะ
เอาใส่ฟ้า
แล้วนะคะว่ารูปแบบหรือในเรื่องของ
แล้วเนี่ยอันนี้พิเศษป่ะเนี่ย
พิเศษพิเศษ
จะไม่ขอพูดจะอุบไว้ก่อนนะคะขอให้ท่านได้ดูได้ชมด้วยตาของท่านเองนะท่านจะได้เห็นความอลังการๆดูแล้วแล้วก็
สวยจริง ลงยันเนี่ย
ครับผม
รู้สึกเองนะคะว่าว่าสิ่งที่เราได้เห็นได้รู้นั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้เราได้
ทีแรก
วันละห้าสิบสตางค์ ครับและพัฒนามาเป็นวันละบาท ล่าสุดก็คือวันละหกสลึง นะฮะสมัยผมครับเป๊ปซี่ขวดละบาทห้าสิบ นะครับ มาม่าไวๆยังไม่เกิด สมัยก่อนมีแค่โคคา ส่วนผงซักฟอก
ตรงนี้มันก็ใส่ใส่แล้ว
อ๋อใส่เข้าที่นะ
ครับครับครับ ใส่นี่แล้วก็ไม้นี่ครับ
อ๋อการต้องให้ครบสิให้ครบให้ครบ อ่า แล้วทำไง เขย่าเขย่า โอเค
อัดก่อน
อ่า
อัดก่อน
อัดหน้าอันนี้คืออะไรนะ
เอาลูกปืนอัดลูกปืนอัดใส่ลูกปืนนี้นะใส่ลูกปืนแล้ว แล้วก็ชักออก
อ่า ผมได้ฟันเขาเลย
เก็บ
<laughs> อ่า
แล้วก็เอาดินี่ครับ
แล้ว อ่าง้างนก
ครับ
ง้างนกอ่า
แล้วก็เล็ง
อ่า โอ้ ขอบคุณมากเลยขอบคุณมาก
พี่จะไปลงสักอะไรด้วยดิ
<laughs>
ครับครับพี่
มัน มีป๊อกเขาเรียกอะไรนะตีตีไอ้นี่อ่าถ้าเป็นปืนของเขาจะต้องอะไรนะลงทะเบียนนะมันจะขึ้นอะไรนะ
ตีตีตี ครับ
อืม
ยิงได้ครับ
ยิงได้ป่ะครับท่านผู้กำกับ ดูดิ อ่าดูได้ดิ อ่าโอ้ดีจังเป๊ะเลยเขาเขาเติมอะไรดินปืนนะเนี่ย
ยิงปืนก็เลย
อ๋อ
แก็บลูกศูนย์
อืม
เก็บไว้ที่วัดครับ
ลองหน่อยลองหน่อยอืมมัน action หน่อยอ่า อ่า
ใจยังดีพี่
อืมไกลยังดีเหรออืม
เฮ้ยพวกเราพวกเราพี่แท่นพี่จันพี่เมืองพี่พี่พี่ เฮ้ยเฮ้ยอะไรของเองวะไอ้พัด วิ่งหน้าตาตื่นมาเชียว เรียกให้มันครบเลยสิวะปะโถเอ้ย หรือไอ้พวกหงสามันจะบุกเข้ามาหรือไงวะ
ไม่ใช่คือข้าจะมาบอกว่าท่านเจ้าเมืองจะมาบอกกล่าวเล่าสิบเรื่องดีๆให้พวกเราฟัง
ไอ้พัด นี่นะ
เอ้าพวกเราไปต้อนรับกันเถอะไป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 
สมัครสมาน จะทำการสิ่งใดก็ไร้ผล แม้ชาติสิทธิ์สัมพันธรัตน์ ท่านนายก ข่าวการจัดงานสดุดีวีรชนค่ายบางระจันประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วนะครับ มาของวีรชนค่ายบางระจัน ขออนุญาตกราบเรียน
ตระกูลไทยแน่แท้ ต้นตระกูลณกาลไหนวานบอก